โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
ปีใหม่
<laughs> สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบาย
บายซ่าฮาเฮ เอาละครับกินปีใหม่ก็จะมาถึงแล้วนะฮะแต่ช่วงนี้ก็มาพบกับพวกเราก่อนนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ฮะ ฮะ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
แน่นอนครับพบกับ2พิธีกรหน้าเหมือนนะฮะพี่เชษฐ์เชิญยิ้มแล้วก็พี่ต๋องชวนชื่นครับผมคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ถึง2ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะฮะพอใจ
หน้าเหมือนเลย ครับ ครับ ครับ
Channel นะครับเบาใจทีวีแล้วก็กดเข้าไปที่
ครับ
www.pojaichannel.com นะครับดูได้แล้วก็ย้อนหลังได้ด้วย
นะฮะ ครับถ้าอยากมีสุขภาพดีอยากสั่งเจนี่ฟู้ดก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีอย่าไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ครับ
หรือเบอร์พี่หยองเบอร์อะไรนะ
สายตรงครับเบอร์พี่หยอง 0800224545 นะครับ
นะฮะหรือในช่วงเวลาช่องของพอใจชาแนลของจริงทั้งนั้นไม่มีของปลอมนะครับ
ครับผมของเราของแท้แน่นอนนะฮะพิสูจน์ได้นะครับถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเป็นของปลอมเนี่ย
ครับ ของปลอมปุ๊บ
เราคืนเงินให้ทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรวจสอบให้ดี
แต่ ครับต้องซื้อกับพวกเรานะถ้าซื้อที่อื่นเราไม่รับผิดชอบ
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
สมาชิกทุกท่าน
รายการของเราหาไปก่อนช่วงแรกแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮา เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มาแล้วมาแล้ว
แก๊กแรกแวงคุณเชษฐ์
ชาวนากับควาย
ที่ผมได้ยินมาส่วนใหญ่จะชาวนากับงูเห่า
งูเห่า
งูเห่า
นั่นมันเพลงคุณว่าควายหนึ่งตัวมีกี่ขา
อ้าวควายหนึ่งตัวก็มี4ขา
สี่ขาแล้วสองตัว
2ตัวก็8ขา
คุณนี่รู้เกี่ยวกับควายคุณนี่เป็นควายป่ะ
ใช่เพราะผมเคยไถนาจะบ้าเหรอ ควายนี่อยู่คู่กับชาวนามา
ถูกต้องฮะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดูเลยชาวนากับควายนะครับ
ครับผม
โอ้โห นี่อ่านอะไรนักหนา
นี่นะอะไรอะฮะ
อ่านอะไรนักหนาในหนังสือ
อ่านข่าว
ไม่ต้องอ่านมาเอาเรื่องนี้ดีกว่านี่ก็เป็นข่าว
มาเอาเรื่องเลย
<laughs> ฟังเรื่องของผม
ฟังไง
นี่เรื่องชาวนาแต่ไม่มี
ซึ่งชาวนาไม่น่าฟังไม่พวกม็อบแล้วผมเบื่อ
ไม่ใช่แต่ไม่มีงูเห่าไม่ใช่อีนวงไฟ
เอาไม่ใช่อีทนะ
ผัวเมียไงคือชาวนาเป็นเรื่องราวของชาวนาของผัวเมีย
ครับ
ทะเลาะกันแล้วก็ออกมาเกี่ยวข้าวด้วยกันสองผัวเมียเกี่ยวข้าวประชดประชันกันเรื่อยไง
อืม
ก็แน่ทะเลาะกันพูดง่ายๆคือสงสัยแบบเมียไม่ให้มีอะไรด้วย
อืม โถ่หงุดหงิดเด้
หงุดหงิดอะสิ
ออกหูได้ออกหูบางที
หรือ ออกหูเลยลมออกหูวิ่ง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 เลย
ไม่
สักพักมีตำรวจ
ครับ
ไล่จับพวกเล่นไพ่พวกเล่นไพ่ชอบเล่นตามกระท่อมกลางนาไงไล่จับเลยสักพักผัวเหลือบไปเห็น ถามเมียสิ
อืม
เฮ้ยนี่เธอตำรวจเขาไล่จับอะไรกันเนี่ย
อืม
เมียตอบเลยฉันเนี่ยแจ้งมาจับไอ้พวกข่มขืนควาย
โอ้
พอผัวได้ยินเท่านั้นแหละ
เป็นไงฮะ
วางเขียวปุ๊บเลย
ว่างไหม
วิ่งเลย
เอ้า
แล้วเมียถามนี่เธอจะไปไหน
เออ
ผัวตะโกนมาเลย
ว่า
แค่สองทีมึงแจ้งตำรวจมาจับกูเลยเหรอกูไม่ได้ข่มขืนมันสมยอม เธอไม่มีอะไรกับควายอะดิ
กระต่ายตื่นตูมไง เธอทำนิ่งๆไว้ก็เมียก็ไม่รู้
ใช่คนมันตกใจ
ตำรวจก็ไม่รู้ อันนี้แก๊กแรกผ่านไปนะฮะ
แก๊กสอง
แก๊กสองเนี่ยแน่นอนนะครับเวลาที่ครูเนี่ยเขาอยู่เขาสอนนักเรียนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจก็ต้องถามครู
ครับ ถามครูครูนี่เป็นไม่ยากนะคุณต๋อง
ยังไงฮะ
ทำผิดบ่อยๆแล้วจะเป็นครู
อ้าวมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่ยินเขาบอกอะสุภาษิตผิดเป็นครู
อ๋อผิดเป็นครูนี่เราขับรถฝ่าไฟแดงนี่เราผิดแล้วก็เป็นครู
ใช่ โอ้เป็นครูครับมีใบสั่งด้วยไปกำกับประกอบการด้วย
อ่ะไปดูแก๊กนี้ฮะคำถามของคุณครู
ครับ ครับ
คุณต่ายครับ
ครับผม
ผมถามตรงๆเลยคุณมีลูกยัง
เอ้ามีแล้วสิครับ
กี่คนครับ
<laughs> 5 คนครับ
โอ้โหเวลาว่างคุณเยอะมากเลยเนี่ย
<laughs> ครับผมช่วงนั้นไม่ค่อยได้ทำงานตกงาน
อ๋อเหรอ
และคุณหน่อยครับมีลูกยัง
มีแล้วสิ
กี่ตัว
สามตัวตัวสุดท้ายหางดาบเท้าด่างหางหน้าเด่นโอ้ย ไม่ใช่หมา
นะจริงเปล่าได้ข่าวเคยมีอะไรกับหมาเนี่ยคุณ
โอ้โถเอ้ยหมาจะมีอะไรได้ไงมันร้อน
อ้าวนี่ไม่เคยเลย
เฮ้ย
เคยเหรอ
ไม่ผมไม่เคยเพื่อนเคยเล่าให้ฟัง
โอ้ยแล้วก็ตกใจ
พูดถึงลูกนี่นึกถึงเด็ก
อืม
มีเด็กอยู่คนชื่อเด็กชายน้ำนิ่งเรียนอยู่อนุบาลอะไรนะสารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
อืม โอ้เด็กนี่ฉลาดเนี่ย
อนุบาลหนึ่งอนุบาลหนึ่ง
อืม
กำลังเรียนรู้เลย
อ๋อ
วันนี้วันศุกร์ปั๊บเสาร์ที่จะต้องปิดใช่ไหมวันศุกร์ตอนเย็นครูบอกเลยเด็กชายน้ำนิ่ง
อืม
1 บวก 1ได้เท่าไหร่เดี๋ยววันจันทร์โรงเรียนเปิดมาตอบด้วย
โอ้ย
เด็กมันก็ยังไม่รู้นะครูก็จะลองว่าเด็กมีไหวพริบปฏิภาณดีไหม
ลองภูมิ
เด็กมันก็ฉลาดเนี่ย
อ่า
กลับไปถึงบ้านก็ถามแม่เลยแม่อยู่ในครัวทำกับข้าวอยู่
อ่า
แม่ครับแม่ครับ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
เออ
แม่บอกไปถามพ่อมึงสิ
โอ้ก็ยุ่งทำข้าวอยู่ไง
ยุ่งทำกับข้าวอยู่
อืม
เด็กก็ไปถามพ่อดีกว่า
อ่า
เดินบอกไปหาพ่ออยู่หน้าบ้านกำลังมีแขกมาดิ
โอ
พ่อค้รับพ่อครับ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ พ่อมัวแต่รับแขกบอกเชิญครับเชิญครับ
โอ้
เด็กมันก็จำไว้นะแล้วไปเจอพี่ชายกำลังนั่งดู
อืม
การ์ตูนอยู่อะ
อ๋อ
กำลังดูมันอย่างเมามันเลยกำลังลุ้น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 ไอ้น้องพี่ครับพี่1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ครับบอกก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
โอ้ดูหนังอยู่
เดี๋ยว ก็จะถามใครดีพอดีมีพี่คน
อ่า
ดูหนังไอ้จอมอยู่ในห้อง โอ้โห ดูมวยปั้ม
เออ
ไอ้นี่บ้าการต่อสู้ไอ้นี่ก็ถามว่า
ใช่
พี่ครับพี่ครับ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ พี่ชายบอกเอาเลยเอาเลยโอ้โห
โอ้ยกำลังเชียร์มวยอยู่เลย
เด็กแม่งก็ได้เอ้ยได้4คำตอบเว้ย สบายแล้วเดี๋ยวครูถามแล้วตอบได้แน่พอวันจันทร์ไปโรงเรียนเลย
อ่า ครับครับ
อ้าวเจอหน้าพอดีเลยเด็กชายน้ำนิ่ง1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
เออ น้ำนิ่งว่าไง
ตอบเลยน้ำนิ่ง
อืม
ไปถามพ่อมึงสิ
เฮ้ย
ครูโมโหดิ
เออเออ
เฮ้ยทำไมเธอพูดอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องผอ.นะ
อืม อ่า
เขาบอกเชิญเลยครับ
เชิญครับ
ครูก็งงเอ๊ะนี่เธอเห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
เออ เออ
ถึงได้พูดอย่างนี้บอกก็อดซิลล่า เฮ้ยครูบอกเอาใหญ่แล้วเดี๋ยวฉันจะทำเรื่องให้เธอออกจากโรงเรียน
เออ
บอกเอาเลย ครูไม่รู้จะทำไงหยิบแปรงอะแปรงลบกระดานอะเฟี้ยเข้าเบ้าตาครูทำไมโหดร้ายอย่างเงี้ยเจ้าก็อดซิลล่า
เฮ้ย
ความใสซื่อของเด็กนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่างว่าเนาะเด็กยังไร้เดียงสาอยู่
ครับ ได้ยินแล้วก็จาบทอย่าไปพูดสิ่งไม่ดีให้ลูก
กำลังเรียนรู้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองก็ควรที่จะแบ่งเวลาให้กับลูกบ้าง
ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
หากันพอแล้วคุณต๋องช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าแจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ดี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  สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดี
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ ส สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลา
ตุ๊บตุ๊บ
พอแล้ว
วิ่งว่าวไงนี่ท่าวิ่งว่าว
<laughs> วิ่งว่าวยังไม่ต้องวิ่งแล้ว
หน้านี้แบบว่านะเข้าหน้าหนาวลมก็พัดโบกปลิวไสวนะฮะเหมาะที่จะไปเล่นว่าวกันเด็กๆที่ท้องสนามหลวงนะฮะ
ครับ ท้องสนามหลวง
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2รายการช่วงแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮาเฮ
เฮ ไปรับชมกติกากันครับ
ครับผมไปดูกัน
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดังส่งตรงจากประเทศอังกฤษ เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับก็รับทราบกติกาและของรางวัลกันแล้วนะฮะก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้
ครับ อืม
ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะฮะหนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ
ฮะ ครับผม
อยู่หน้าจอทีวีด้วยถ้าไม่อยู่เราตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ
เอาละครับสายแรกมาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เจริญครับสาย
คุณ
เจริญ
สี่ครับ
เจริญ
คุณ
โทรจากไหนครับ
สายสี่พุทธมณฑลสายสี่ครับ
นี่อยู่ตรงข้ามบ้านพี่หยองลูกหยีนะเฮียเจริญเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เฮียเจริญที่ขาวนู้นโทรมาแล้วได้ 2,000
ถูกต้องนี่ซื้อจานดำมาบอกคุ้มแล้วกับรายการเรา
โอ้โห
<laughs> ไม่ทำงานเลยในแฟนคลับ
แน่นอน ครับผมชมทางช่องไหนครับพี่เจริญ
พอใจครับ
พอใจวันนี้พี่ต๋องใส่เกงสีอะไรครับ
พี่ต๋องใส่กางเกงออกดำๆแต่คุณเชษฐ์ใส่เสื้อสีน้ำตาล
อ๋อดำ
โอเค
<laughs> โอเคน้ำตาล
โอเค
น้ำตาลทรายขาวนะครับ
นั่นแน่มีมุกมีมุก
โอ้ ยมีมุกด้วย พี่เจริญนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องเล็กครับผม ป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่นะเฮียเจริญโอ้โห
ใหญ่ครับ
เป็นกล่องเล็ก
ผิดนะฮะไม่เป็นไรครับเฮียเจริญไว้โทรมาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะนี่นะครับ 026922818 ถึง 9 ครับผมอยากสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะน้ำดื่มบำรุงร่างกายเพื่อสุขภาพนะครับโทรมาที่หมายเลขของพี่หยองลูกหยีได้เลย 0800224545 สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อบุญทันค่ะ
คุณบุญธรรมโทรจากจังหวัดอะไรครับ
คุณทัน
ลพบุรีค่ะ
โอ้ลพบุรีนะฮะบ้านเดียวกับพี่หยองเลยนะฮะตอนนี้ลพบุรีอากาศหนาวไหมครับ
ลพบุรีบ้านเดียวพี่หยองเลย ครับ
ตอนเช้าเริ่มหนาวแล้วค่ะ
เริ่มหนาวแล้วนะฮะระวังสุขภาพด้วยนะฮะรับชมทางช่องไหนครับ
ครับ ครับ
ช่องพอใจค่ะ
พอใจ
สัญญาณภาพชัดเจนไหมครับ
ชัดค่ะ
วันนี้พี่เชษใส่เสื้อสีอะไรครับ
คนนึงใส่เสื้อสีขาวคนนึงใส่เสื้อสีเทาค่ะ
โอเคนะฮะมันยิงไปไกลเขียวเป็นขาว
โอเค เอาละครับ ครับผม
<laughs>
แผ่นป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผม
เล็ก
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เจนิฟูดกล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่โอ้เล็กครับโอ้โห
เล็กอีกแล้วอันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงนะฮะคุณบุญธรรมครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะครับ 026922818 ถึง 9 นะครับวันนี้ทางรายการของเรานะฮะพร้อมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ชื่อสายชนค่ะ
สายชน จากจังหวัดอะไรโคราชป่ะครับ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อวานนี้ก็โทรมา
โคราชนี่ติดบ่อยแต่โคราช
ติดบ่อยมากเลยเนอะเอาละรับชมทางช่องไหนจ้า
พอใจค่ะ
พอใจ
ดูอยู่หน้าทีวีป่ะครับ
อยู่ค่ะ
พี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไร
สีเทาค่ะ
สีเทาโอเค
สีเทาเก่งมากฮะสายชนแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
ขอให้เล็กครับ
กล่องเล็กนะขอให้เล็กโอ้โหเล็กแล้ว
เอาละ แผ่นป้ายสุดท้ายครับ เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
เล็ก
เล็กนะขอให้เล็กคนโคราชบ้านเดียวกันโอ้โหเล็กแล้ว
โอ้โห เอาละครับสายชนตอบถูกเป็นสายแรกมีสิทธิ์เปิดป้ายของรางวัลเจนิฟูด1 2 3 4 5ป้ายไหนครับ
เบอร์ 1ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะ
ในพลไหมในพลไหม
ในผลหรือเปล่าเป็น
เป็นโอ้โห
โอ้โห นะฮะ คุณสายชนได้รับนะฮะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะฮะตานาโนคอฟฟี่มูลค่า450 บาทนะครับคุณสายชนนะฮะให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์ด้วยนะฮะสวัสดีครับสายต่อไป
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
อมรวันค่ะ
อมรวันอีกแล้วนะฮะจากจังหวัดอะไรจ้า
นครปฐมค่ะ
แน่นอนจริงๆอมรวันของเราเนี่ยนะฮะโทรมาทุกครั้งก็ไม่ได้รางวัลเลย
นครปฐม แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงนะฮะอมรวันนะฮะอยู่หน้าจอทีวีไหมครับ
อยู่ค่ะ
ชมทางช่องไหนเอ่ย
พอใจค่ะ
สัญญาณภาพเป็นยังไงครับ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะครับวันนี้พี่เชษใส่เสื้อสีอะไร
สีเทาค่ะ
สีเทานะนี่ที่สีเทากับสีขาว
สีเทาโอเค เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวตอบกันหน้าเหมือนกันเขาทักผิด
ครับผมบอกแล้วไง
<laughs>
สวัสดีแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็กค่ะ
เล็กนะเล็กนะกมลวันเอาละ
ขอให้ได้นะครับขอให้ได้แผ่นสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะใหญ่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 ไว้ก่อนเอาเล็กครับอ๋อ
ใหญ่ครับ เล็กนะครับแหมคุณอมรวันอยู่ที่ดวงนะฮะไม่เป็นไรวางหูสนิทด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวกลับมาแจกซ่าฮา
อ๋อ ฮาเฮ
เฮ
ดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดี
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มาแล้ว
อ่ะ
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ มาแล้วผมรับเลยมาด่วนมาเร็วเคมเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับขอชื่อจริงนะครับ
นงรักค่ะนงรักค่ะ
นงรักจากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาใช่ไหมฮะอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
รับชมทางช่องอะไรคุณพี่นงรัก
46ค่ะ
46นะพอใจหรือเบาใจฮะ
ใช่พอใจค่ะ
พอใจนะใส่เสื้อสีอะไรครับ
คุณเชษใส่เสื้อสีขาวค่ะ
อ๋อคุณเชษฐ์สีขาวคุณต๋อง
คุณต๋องใส่เสื้อสีเทาค่ะ
ไม่แล้วคุณนงรักใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใส่เสื้อสีเหลืองค่ะ
โอ้สีเหลืองโอเคอ่ะ
สีเหลือง
เล่นเลยนะเอาละครับ ป้ายแรกครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอยเล็กนะครับขอยเล็กนะครับขอยเล็กครับใหญ่ครับผม
กล่องเล็กนะพี่นงรัก อ๋อ เป็นกล่องใหญ่ครับพี่นงรักนะฮะวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะฮะสวัสดีครับ มาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะฮะสนใจเจนี่ฟู้ดส่งสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านนะครับ
ครับ
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
อดิศักดิ์ครับ
อะไรนะ
อดิศักดิ์
อดิศักดิ์ครับ
อดิศักดิ์จากจังหวัดอะไรครับ
นราธิวาสครับ
นราธิวาส
นาราธิวาสรับชมทางช่องไรพี่อดิศักดิ์
พอใจครับ
พอใจอยู่หน้าทีวีนะวันนี้
ครับผม
พี่ต๋องมีอะไรที่ตา
เมตตาครับ
แว่นตาโอเคผมจะถามว่ามีขนตา
แว่นตาถูกต้องครับ ขี้ตา
โอเคนะครับเปิดเลยนะครับ ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะขอให้ใหญ่นะราธิวาสด้วยมาไกล
กล้องใหญ่ เอาละครับ ขอให้ใหญ่ครับผมใหญ่
เอาละเป็นกล่องใหญ่ฮะเหลือป้ายสุดท้ายเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กอ่ะ
ขอยเล็กครับผมขอยเล็กครับ
อยากให้ได้นะมาไกลโอ้
ใหญ่ครับผมแม
ย เป็นก่ล่องใหญ่นะพี่อดิศักดิ์พรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
วลีจากกรุงเทพค่ะ
วลี
วรีจากกรุงเทพ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
ดินแดงค่ะ
ดินแดงอยู่ใกล้ๆเราอยู่รัชดา
ครับผม
รับชมทางช่องอะไรพี่วรี
อ๋อพอใจค่ะ
พอใจนะอยู่หน้าทีวีไหมตอนเนี้ย
อยู่หน้าทีวีค่ะ พี่ใส่เสื้อสีฟ้า แล้วก็คุณต๋องใส่แว่นตาสีดำใส่เสื้อสีดำด้วย
โอเคชัดเจนนี่ดูละเอียดเลยเปิดให้เลยไหมเนี่ย
โอ้ใส่เสื้อสีดำ เก่งมากอ้าวเปิดเลย
<laughs> อ่ะป้ายแรกครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กองใหญ่นะขอให้ใหญ่นะคุณวลีใหญ่ครับเอาละ
กล่องใหญ่นะ อ้าว ใหญ่เหลือป้ายเดียวครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะมั่นใจมากมั่นใจมากใหญ่โอ้โห
กองใหญ่ขอให้ใหญ่ครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่เอา
ใหญ่จริงๆเอาละของรางวัลเราเจนี่ฟูด2 ถึง 5ป้ายไหนครับ
หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข 4คุณต๋อง
หมายเลข 4 นะฮะขอให้เจอในพลนะคุณวลี
ค่ะ
ผมอยากให้คนดินแดงได้เพราะผมคนดินแดงอยู่แฟลต7
เหรอโอ้หน้าเหลี่ยมมันดินแดงจริง
<laughs> เป็น นายพลโอ้
โอ้ ย
ยนะครับ
นายพลคนขอนแก่นแจกเงินสด 2,000 บาทดีใจด้วยนะพี่วลี
ดีใจด้วยครับ
โอ้โหดวงดีมากนะฮะแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับ
ครับผม
ท่านทายถูกก็ได้ตังค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
วลินทร์ครับจากสุรินทร์
วรินทร์จากสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจครับ
พอใจอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
ครับ
ผมใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
สีเขียวๆแล้วฮะ
ใช่ก็เขียวนั่นแหละมันคล้ายๆนั่นแหละโอเคน่าจะใช่นะ <laughs> อ่ะป้ายแรกครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห
กองใหญ่ขอใหญ่ครับขอใหญ่ครับ ใหญ่ครับผมเอาละ
ใหญ่จริงด้วยป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กกล่องเล็กเล็กไหมเล็กไหม
ขอให้เล็ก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 เล็กครับผม
โอ้ เอาละครับป้ายรางวัลของเราเจนี่ฟูด2 3 5ป้ายไหนครับ
ขอป้ายที่3ครับ
ป้ายที่3นะเดี๋ยวผมเปิดให้ในพันไหม
เปิดเลย
ในพันไหมโอ้โห
โอ้ยนี่
เป็นพวงกุญแจนะฮะสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากจากอังกฤษนะครับ
เป็นของที่ระลึกจากประเทศอังกฤษนะฮะระหว่าง
นี่ แมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะเป็นพวงกุญแจ
ลิเวอร์พูลนี่มีสองแบบนะฮะอยากได้แบบไหนครับ
นะอย่างพี่ต๋องถือนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
อ๋อสายหลุดไปแล้ว
เอ้า เหรอฮะ
เดี๋ยวเลือกให้เลยนะฮะคือผมให้ของลิเวอร์พูลแล้วกันผมแฟนลิเวอร์พูล
เหมือนกันเลยผมก็แฟนลิเวอร์พูลมอบลิเวอร์พูลให้แล้วกันนะฮะคุณวลินนะฮะจากจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับผม
นะฮะติดต่อกลับเข้ามาใหม่และให้ชื่อที่อยู่หลังใหม่ด้วยนะครับอ่ะสายต่อไปเลย
นะฮะ สายต่อไปมายัง คุณวรินทร์นะฮะเราติดต่อกลับมาด้วยนะฮะได้พวงกุญแจนะฮะผมเลือกให้แล้วทีมงานของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ
ครับผม
ครับถ้าจะโทรเข้ามาก็ 026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับ
เมื่อวานเขาบอกโคราชที่7สายวันนี้โคราชมีมาสายเดียวนะฮะ
ครับผม
แน่จริงโทรให้ติดโทรเข้ามา
เออ
เอาวางสายสนิทด้วยนะฮะท่านใดที่โทรมาแล้วไม่ได้รางวัลเนี่ยวางสายสนิทสายอื่นโทรมายากมาก
ครับผม
นะครับเพราะเรามี2เบอร์เท่านั้นนะฮะ
ครับผมอยากสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะเอามาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
คุณนิพาพรค่ะ
นิพาพรจากจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชนะรับชมทางช่องอะไรครับ
เบาใจทีวีค่ะ
เบาใจทีวีอยู่หน้าทีวีนะตอนนี้นะ
ค่ะ
พี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไรฮะ
คุณตองใส่เสื้อสีเทาค่ะ ใส่แว่นสีดำค่ะ
โอ้ถูกต้อง
ครับโอเค ไม่ใส่เกงในด้วยวันนี้
<laughs> พอไปเป็นสารนังอยู่
เปิดเลยนะครับ ป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
ของใหญ่นะฮะ
คุณนิพาพรโอ้
เอ๊ไม่ได้ไม่ถูกนะครับ
ย เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆวางสายสนิทด้วยนะฮะสายอื่นจะได้โทรเข้ามาง่ายๆนะครับขอบคุณมากคุณนิพาพรนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะรางวัลเรายังเหลือเวลายังเหลือนะ026922818ถึง9นะครับ
ครับ
มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่คั่วข้าวโพดอยู่ใช่ไหมครับ
เสียงพัดลมป่ะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
เรวดีอุทัยธานีค่ะ
เรวดีอุทัยธานีรับชมทางช่องอะไร
ช่วงพอใจค่ะ
ช่องพอใจนะอุทัยจะเนอไปทั้งสุพรรณนะ
ผิด
ครับ
ไปได้แฟนที่ได้แฟนที่สุพรรณ
อ๋อไปที่สุพรรณอุทัยกับสุพรรณติดกันอ่ะ
ครับผม ครับผม
เล่นเลยดีกว่าผมว่าคุณดูจริงป้ายแรกเปิดเลยนะครับ เอาละครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็ก
กล่องเล็กครับ
เอาละ
เล็กครับผมเอาละ
ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่
ขอให้ใหญ่โอ้
เล็กครับผม
ยเป็นกล่องเล็กนะฮะคุณตองเวลาหมดซะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเฉลยป้ายรางวัลนะครับนี่ครับเงินสด
เปิดป้ายดูที่เหลือครับ
1,000 บาท
และป้ายสุดท้ายป้ายที่5นี่ครับเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะครับ
ครับเวลาหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเราและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
พรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะครับวันนี้พี่ต๋องชวนชื่นแล้วก็พี่เชษฐ์เชิญยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ครับ สวัสดีคร
บั
บ
สวัสดี สวัสดี
ปีใหม่